เรามาถึงนี่แล้วเราอย่าไปกลัว อีทำไม อามีวันนี้นะ อันนี้ กินนะ กินเลยกินเลย กินนะ อ่า เอ้ยหมาไม่กินว่ะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Natt Racing นะครับทุกคน เย้ ก็ วันที่ผมได้บันทึกวิดีโอนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับผมก็เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมเองนะครับผมก็ ถ้าทุกคน ทุกคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วเนาะว่าเราจะทำอะไรเนาะก็วันนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อ อาหารเลี้ยงน้องหมาจรนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อสิก็ได้ซื้อมาแล้วแหละแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายตอนไปซื้อนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพื่อที่จะแบบไม่ให้คลิปมันยาวแค่นี้มันก็ยาวแล้วนะคลิปคลิปแค่นี้มันก็ยาวแล้วนะทุกคน ซึ่ง ผมเองก็ได้ซื้ออาหารน้องหมาเนี่ย มาประมาณหกกิโลกรัมนะทุกคนก็ได้ใส่ไว้ในกระเป๋าข้างหลังแล้วนะครับ ก็ ผมเองก็พยายามจะขี่รถไป เรื่อยๆนะ พยายามมองหามองซ้ายมองขวาพยายามมองหาน้องหมานะว่า น้องหมาเองเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ คลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันยาวๆเลยนะครับผมก็ คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะ ก็อย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ ครับก็เห็น มีหลายคนนะที่ถามผมเข้ามาใน ใน YouTube นะว่าพี่ใช้กล้องอะไรนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เป็นกล้อง gopro gopro สี่ Hero นะครับผม แต่ปัจจุบันเนี่ย คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะที่ผมใช้ GoPro เจ็ด นะครับทุกคน ซึ่งก็ ภาพวิดีโอที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็ เป็นวิดีโอที่ไม่ได้ต่อไมค์นะ ซึ่งผมมาพาก ภาคข้างนอกเอานะทุกคนก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะก็ ตอนเนี้ย รออะแดปเตอร์ต่อไมค์อยู่ก็เลยใช้การพากไปก่อนไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบแบบนี้หรือว่าชอบแบบ พูดสดๆเลยมากกว่านะครับผมก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ ผม พยายามจะถ่ายแบบ ให้มันคมชัดมากที่สุดนะ ผมเคยลองถ่ายแบบ โฟร์ เค นะทุกคนแต่ว่า พออัปโหลดลงมือถือโทรศัพท์มันไม่รองรับเลยทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้ใช้คอมในการตัดต่อ ผมใช้มือถือในการตัดต่อก็ <laughs> ทนดูนิดนึงนะครับทุกคน ตอนนี้มันได้ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ พี มั้ง อืม นั่นแหละ ก็รถค่อนข้างเยอะนะทุกคนติดเลยในซอยอ่ะ แค่ในซอยยังติดเลยทุกคนไม่รู้ว่าออกออกไปข้างนอกจะติดมากขนาดไหนนะ เดี๋ยวขออนุญาตแซงก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะไปเลย ตรงนี้ก็ขอ อนุญาตทำความเร็วนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเวลามันไม่พอนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อไมค์กับ GoPro เจ็ด นะ เพราะว่ามันต้องใช้อะแดปเตอร์นะ เสียงลมก็มัน มันก็จะเข้าค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพยายามตัดให้มัน ดังน้อยที่สุดนะครับ ผมก็ อดทนฟังไปนิดนึงนะครับ ผมเดี๋ยวรอ อะแดปเตอร์ต่อไมค์ก่อน ครับผมจุดแรกนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะครับ ไม่รู้ว่าน้องหมาจะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอเค มีหรือเปล่า มองก่อน อ่า โอเค มี โอเค เดี๋ยวเราจอดรถแป๊บหนึ่ง
ได้ แม่ เดี๋ยวนะ อ่ะ เอ้ยหมาไม่กินว่ะ กินนะ อืม <laughs> หมาไม่กินทุกคน นี่นะ อ้าว น้อยเนี่ย ไม่กินจริงดิ เอา อ่าละ ซื้อมาซะเยอะเลยหมาไม่กิน นี่ไง อันนี้อ่ะกินแล้ว หมาเมินนะทุกคน ไม่กินแล้วกินแล้ว กินนะ อันเนี้ย อ่ะ อ๋อ กินนะ ไม่กินเหรอ อ๋อเนี่ย อันนี้แล้ว อันนี้ ตรงนี้ อันนี้ กินว่า เนี่ยกินนะ หาไม่กินอีก ไงกินให้หมดก่อน เนี่ย ไอตัวนี้ต้องป้อนไหมไม่ป้อนไม่กินอ่ะ นี่น่ะ อ่าไอตัวนั้นอิ่มแล้วทุกคน นี่เรา ไอตัวนั้นมันน่าจะอิ่มแล้วทุกคนเพราะตัวนี้มัน น่าจะหิวอยู่ แต่สองตัวนั้นมันไม่กินละ เอาของโอเคนี่นี่ กินเลย ไง ไม่กินอีก อ่ะ ทำไรเองยืดน่ะดูดิ ตัวนี้ นั่งตรงนี้นะ เออทุกคนไม่ได้เอาข้าวมาด้วย มันน่าจะหกนะไม่เอาอะไรมาแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ รอเห่านี่หว่า
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผมขี่รถไปเรื่อยนี่แหละ ก็ตรงเนี้ยผมมาเซอร์เวย์ดูแล้วแหละ มันมันมี แต่ว่าข้างหน้าไม่รู้เลยว่ามันมีหรือว่าไม่มีนะ เดี๋ยวผมขี่รถไปเรื่อยนั่นแหละ เดี๋ยวตรงเนี้ยผมขอทำความเร็วนิดนึงนะครับผม เดี๋ยว เอ่อ เสียงลมค่อนข้างดังนิดนึงนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ตอนเนี้ยมาถึงจุดที่สองแล้วนะ ก็ ตรงนี้น่าจะเป็น อ่า ที่น้ำท่วมแล้วมันเป็นดิน ดินแฉะๆทุกคน ก็นั่นแหละ
เรามาถึงนี่แล้วเราอย่าไปกลัว เรียบร้อยครับ ผมเป้าหมายเราอยู่ไกลเหลือเกิน
ครับ หลายคนก็คงสงสัยว่าผมเข้ามาทำอะไรนะ ผมก็ยังสงสัยตัวเองนะว่าผมเข้ามาทำอะไรตรงเนี้ย <laughs> ก็น้องหมาเขาอยู่นู่นเลยอยู่ไกลมากเลยครับ ผมต้องเดินเท้าเข้าไปนะ แล้วมันเป็นอะไรล่ะ ขี้ตมอะทุกคนตรงเนี้ย อืม แล้วต้องเดินอย่างระมัดระวังนะรองเท้าก็เลอะหมดเลยครับ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่แล้วกันนะครับผม
อ่า นู่นน้องหมาอยู่ไกลมากเลย อืม
โอเคให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้น้องจะมากินหรือเปล่านะ สามีไม่ได้นะ <laughs> กินทำไม สามีมันนี่นะ อันเนี้ย กินนะ กินเลยกินเลย นี่นะนี่นะ อันเนี้ย อืมอันนี้นะ ตัวนี้ เที่ยงนะครับตัวนี้ แต่แล้ว นู่นแล้ว กินหมดเปล่าฮะ อ่ะ อ้าว เฮ้ย ทำไมไม่กินอ่ะกองโน้นอ่ะ ฮะ อันเนี้ย นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวเราไปให้ตัวโน้นกันนะทุกคน เรากองให้น้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ พอดีผมเข้าไปในพื้นที่ผมก็เกรงใจเขานะ
ครับนี่ก็น่าจะเป็นจุดที่สามแล้วมั้ง หลังจากขี่ตามหานะก็ค่อนข้างไกลนะทุกคน
ฮะ นี่ละ
กว่าจะมาเจอนี่ก็แบบไม่รู้ว่า น้องหมาจรเนี่ยเขาไปหลบอยู่ที่ไหนกันหมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็เท เอาไว้ตรงถังขยะนะบริเวณถังขยะ
นี่ละ
ก็เท่าที่ดูก็เหมือนน้องหมาเขากลัวผมนะ
หมาไม่กินอ่ะ
ผมเองก็พยายามที่จะแบบ เดินเข้าไปใกล้นะทุกคนพยายามเอา เนี่ยเอาอาหารไปให้กินแต่ว่าเหมือนน้องหมาเขาไม่ไว้ใจผมเขากลัวหรืออะไรสักอย่างนะเนี่ย
เออไปเลย
ผมพยายามโชว์ให้ดูว่าแบบเราเอาอาหารมาให้นะแต่น้องหมาเขากลัวนะทุกคน
นี่ละ เนี่ย เอา นี่แล้วนี่แล้ว นี่แล้ว หมาไม่กิน กลัวอะไรเนี่ย กลัวอะไรอ่ะ นี่แล้ว นี่นี่ นี่ นี่นะ นี่แล้ว นี่แล้ว เนี่ย ฮะ เนี่ย น่ะอยู่นะ มาแม่ มาเนี่ย อ้าว หมาไม่กินน่ะ
ครับในส่วนตรงนี้ก็น้องหมาเหมือนจะกลัวผมมากเลย
อ้าว
ผมก็เลยเลือกที่จะแบบ เทอาหารเอาไว้ให้เขาดูนะครับ ตรงถังขยะ เผื่อผมไปแล้วเขาอาจจะกินก็ได้
ไม่เอา
ก็เลยแบบ เทไว้ตรงนั้นแล้วก็ ขี่รถตามหาน้องหมาต่อไป
ทุกคนหมาไม่กิน ทำไงดี
ผมก็พยายามขี่หาน้องหมาแบบทุกที่ทุกซอยอะไรเงี้ย ไม่ทุกซอยก็แทบจะทุกซอยแถวๆนั้นน่ะ แต่ก็ยังไม่เจอน้องหมาเลยสักตัวนะครับ ผมไม่รู้ว่าน้องหมาเขาไปซ่อนหรือว่าไปนอนอยู่ที่ไหนกันหมดนะครับทุกคน พยายามขี่หาตาม อ่า ข้างทางเลียบทางด่วนเงี้ย อ่า ใต้ทางด่วนเงี้ย ใต้สะพานบริเวณที่มัน อ่า บริเวณที่น้องหมาจะสามารถไปอยู่ได้อะ เออ ก็ไม่เจอเลยจนจะแบบผม ขี่จนแบบจะไปถึงถนนเส้นพระรามสองแล้วอะ ก็เลยไม่เจอก็เลยแบบเอาพอแค่นี้ดีกว่า ครับก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ